ครับสวัสดีครับผมมาพบกันอีกคลิปนึงนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเยอรมันนะครับ เยอรมันไม่ได้คิดมากี่วันโอ้โหไม่ได้คิดมา 2-3 วันแล้วเนาะอาทิตย์นี้ไม่ได้คิดเยอรมันนะมั้ง เพราะมันไม่ค่อยเดินไงแต่เนื่องจากครั้งนี้ทั้งนั้น ดาวโจนส์ปิดกลัวจะเหงานะครับก็เลยวิเคราะห์จะมาวิเคราะห์เยอรมันให้นะครับ เยอรมัน เมื่อวานปิด890 64 890 64เรียงอีกแล้วเรียงเหมือน ขอโทษครับ980 980 980โอเคถูกต้อง เรียงอีกแล้วเรียง10แต้ม โอกาสที่คืนนี้เยอรมันจะเบิ้ล 50% พอๆกับอังกฤษเลยครับ เยอรมันคืนนี้อาจจะเบิ้ล เลยอาจจะเบิ้ลเป็นไปได้ความเป็นไปได้สูงมาก ความเป็นไปได้สูงมากประมาณ 50% 50-50 เลยครับแต่ ผมได้อีกสูตรนึงเดี๋ยวผมจะฟันต่อ เยอรมันเดี๋ยวสังเกตดูนะครับ เยอรมันเดี๋ยวผมจะรันให้ดูเดี๋ยวรันให้ดูใหม่รันผลให้ดูใหม่หุ้นดึกผมบอกก่อนเลยผมจะไม่ดูตัวเปิดผมดูจากตัวปิดตลาดนะครับ ผมจะลองรัน3รอบสุดท้ายนะครับ2 4 4 4 7ต้องเปิดคอมดูด้วยนะครับ อยากให้ได้10,000 ซับไวๆนะครับรบกวนบอกพ่อแม่พี่น้องกดซับผมด้วยนะครับ โอเคครับตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังครับ ประเด็นที่1เห็นไหมครับ97งวดต่อมาปิด7ถูกไหม ปิด7และเมื่อวานนั้นเมื่อต่อมา4ปิด4ซึ่งวันนี้โอกาสที่0อาจจะไม่สวยนะเอาไหม 0นะ วันนี้ผมเลยจับ0สังเกตนะครับถ้าใครดูค่อยๆดูตามผมผมจะค่อยอธิบายช้าๆเห็นไหมล่ะหลักหน่วยของมันน่ะ หลักหน่วยของมันมาปิด ของอีกวันนึงหลักหน่วยบนนะครับมาปิดของอีกวันนึง แล้วมาปิดล่างอีกนะฮะแต่ผมล่างบนผมไม่สนใจผมก็คือเด่น0โอเคนะครับเด่น0นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าที่มาที่ไปเดี๋ยวมั่วอะไร อะไรตั้งหนาก็ไม่รู้มั่วไอหาในวางมั่วใช่ไหมผมมีที่มาที่ไปครับโอเคครับเด่น0ครับ เจาะครับ01ครับ04ครับ สักครู่นะครับ 06ครับ08 09ครับ ไหนๆก็จะเบิ้ลนะเอา001ตัวครับ กันครับ กัน9449ครับ9449นะครับ เยอรมันปิดประมาณเกือบเที่ยงคืนเหมือนกันนะครับ ยังไงขอให้รวยเยอรมันนะครับอย่าลืมนะครับ โอกาสเบิ้ลก็มี แต่ผมดูรันสถิติผมรันจากสถิติแล้วเป็นยังไงมายังไงท่านก็น่าจะรู้ผมรันให้เป๊ะๆดูเลยนะความน่าจะเป็นของศูนย์ที่จะมาวันนี้ก็สูงนะครับขารูดจากศูนย์ครับจอ01 04 06 08 09นะครับขอโทษนะครับพูดเร็วไปหน่อยเพราะผมเป็นลูกครึ่งครับ ครึ่งฝรั่งครึ่งแตงโม ใช่ที่ไหนอ๋อสิขอโทษครับ ไม่ตลกเลยครับ <laughs> โอเคครับขอให้รวยเยอรมันครับต่อไปมาเจอรัสเซียครับ อย่าลืมนะครับ จากช่องอาร์ตนิเคอิกันเทพนะครับรบกวนกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับอยากได้10,000 sub ไวๆนะครับตอนนี้เพิ่งแค่ยังไม่ 2,000 เลยครับ รวยๆครับ